สวัสดีครับกลับมาพบกับกุ๊กขี้เมาผม ไม่มามอไซค์ไม่ไม่รู้ไม่รู้คิวเลย <laughs> วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆนะครับผมก็คือเมนู ข้าวหน้าสามชั้นย่างเตาถ่านที่ ยากินิคุไข่ออนเซ็นโอ้โหยาวไปไหนแล้วที่ขาดไม่ได้คืออะไรอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าจะกินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะสำคัญที่สุดคืออะไรข้าวไงโอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่นี่เห็นแล้วไหมเห็นแล้วไหมเห็นไหม ข้าวญี่ปุ่น ตาไก่จ้าเฮ้ยครั้งที่แล้วโดนด่าไปรอบนะลูกค้าลูกค้าทักก็บอกว่ากุ๊กจะเล่นมุกก็ได้นะครับแต่กุ๊กช่วยพูดชื่อตาสินค้าให้ถูกด้วยนะครับ <laughs> คนมันจำเป็นไก่จ๋านะครับมันคือตาไก่แจ้นะครับผมนี่ข้าวญี่ปุ่นตาไก่แจ้ถ้าเกิดคุณคุณครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะมีข้าวสวยข้าวหอมเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็อีกสินค้าหนึ่งก็คือเป็นข้าวญี่ปุ่นด้วยนะเป็นไง ข้าวญี่ปุ่นคุณภาพดีการันตีความอร่อยเหนียวนุ่มหวานสามารถทำอาหารได้หลากหลายเมนูโอ้โหเป็นไงแพคเกจจิ้งน่ารักไหม ไม่ธรรมดาแล้วคนบอกเฮ้ย กุ๊กข้าวญี่ปุ่นมันหุงยากหรือเปล่าผมบอกเลยว่านี่นี่นี่คุณดู เขามีวิธีให้หมดเลย ง่ายๆฮะแล้วข้าวไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่นกะโหลกกะลานะครับนี่คือสายพันธุ์ซาซานิชิกิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย นี่เป็นไงเม็ดข้าวจะสวยอย่างเงี้ยดูดิกลมดิ๊กเลยหืม ไงน่ารักไหม <laughs> ข้าว ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเฮ้ยขออีกสักตัวหนึ่งนะ <laughs> นี่ครับก็คือเขาก็ทำตัวของสาหร่ายด้วยนะครับสาหร่ายย่างระดับพรีเมียมนะครับผมตาไก่จ๋าไม่เอาแล้ว <laughs> ไก่แจ้ไก่แจ้นะครับไก่แจ้ครับเหมือนเดิมคือตัวนี้เป็นสาหร่ายย่างพรีเมียมเขาย่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะทำซูชิอะไรจะทำพวกแบบว่าแคลิฟอร์เนียโรใช่ไหมทำพวกอะไรเป็นกลวยๆเรียกไม่ถูกว่าลืม <laughs> ก็ทำได้หมดนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะเดี๋ยวมาลองดูนะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับมามาดูมาดูเลยมาครับวิธีทำเขาเรียกว่าวิธีหุงข้าวญี่ปุ่นแบบง่ายใช่ไหมจริงๆอ่ะเทคนิคอะไรทุกอย่างเนี่ยผมว่าเขาว่าจัดการให้คุณหมดแล้วจริงๆอ่ะเท่าที่ผมรู้มาก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะบอกก่อนเลยคร่าวๆแล้วกันนะคือการซาวข้าวญี่ปุ่นเนี่ยนะมันจะใช้เวลาซาวค่อนข้างสูงมาก <laughs> เป็นเพราะข้าวเขาก็มียางเยอะนะเหมือนข้าวเหนียวบ้านเราอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเทไปเลย เม็ดกลมสวยนะ เดี๋ยวผมจะซาวให้ดูเฉยๆนะแต่จริงๆแล้วว่าคุณคิดเหมือนข้าวเหนียวเลยอ่ะการซาวข้าวเนี่ยเขาบอกว่า อย่างต่ำเนี่ยต้องมีเป็นเขาเรียกสิบยี่สิบครั้งอ่ะจริงๆมามาดูเลย คือจนกว่าผมบอกเลยนะจนกว่า น้ำเนี่ย โอเคมอไซค์ <laughs> จนกว่าน้ำเนี่ยครับจะเป็นสีใสนะนี่ต้องขอบคุณช่องเชฟโนนะครับเชฟโนเชฟอาหารญี่ปุ่นผมไปดูเทคนิคเข้ามานะ เวลาคุณล้างเสร็จคุณเอามาขยี้อย่างเงี้ยนะ ให้มันทั่วๆนะสักสิบครั้งอ่ะนะ แล้วก็พอพอยี่เสร็จปุ๊บแล้วคุณก็ไปซาวใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคจากเชฟโนนะครับให้เครดิตสักนิดนึง อ่ะแต่ว่ามันก็ช่วยได้เยอะจริงนะโอเคคุณต้องซาวไปเรื่อยนะเดี๋ยวเรามาดูตอนให้มันน้ำใสแล้วเลยดีกว่าไป โอเคครับอันนี้ผมก็ซาวจนน้ำทั้งหมดเนี่ยนะคือสมมติใส่น้ำไปน้ำมันใสแล้วไม่มีขุ่นไม่มีขุ่นอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจตอนแรกหม้อเล็กใช่ไหม ดูท่าสมาชิกเยอะวันนี้ทีมงานเยอะหม้อใหญ่ดีกว่า <laughs> เฮ้ยหม้อใหญ่ๆเราชอบอยู่แล้วเฮ้ยคนละหม้อนะครับอ่ะอีกเทคนิคนึงเขาเขียนไว้ข้างหลังอยู่นะครับมันจะกะน้ำไม่เหมือนเราหุงข้าวของประเทศไทยนะครับข้าวหอมอะไรพวกนี้ไม่ใช่มันก็จะแบบ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง หมายความว่าอะไร สมมุติว่าคุณชั่งข้าวอันเนี้ยหนึ่งร้อยกรัมใช่ไหมคุณก็ใส่น้ำหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมคูณ หนึ่งจุดสอง นะครับประมาณนั้นเลยกดกดเครื่องคิดเลขได้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็ทำตาม ที่เขาแนะนำนะดูว่าจะเป็นไงนะครับผมไปอันนี้ผมชั่งไว้แล้วนี่ข้าวหกร้อยกรัมนะครับน้ำก็เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับผมดูเลย นะถ้าผมซาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะไม่ขุ่นเลยนะเห็นปะ ใสกิ้งเลยนะครับผมโอเค อีกเทคนิคนึงนะครับข้าวญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้เราหุงได้เลยนะ ไม่ได้นะครับ ต้องแช่ข้าวไว้อย่างที่บอกวิธีการเนี่ยถ้าเกิดคุณเริ่มถึงตรงนี้คุณจะรู้สึกว่าเอ้ย มันก็เหมือนข้าวเหนียวเลยด้วยว่าเออวิธีการคล้ายๆครับคล้ายๆข้าวเหนียวเลยคุณแช่นะแช่ข้าวไว้อย่างน้อยที่สุดนะครับสามสิบนาทีเราค่อยกดหุงนะครับผมแช่ยังไงก็เนี่ยครับอย่างนี้เลยแล้วก็เอาไปใส่หม้อหุงข้าวปิดฝาแช่ไว้เลยไม่ต้องกดนะ ก็รอครบครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยกดออนนะครับกดอ่ากดวอร์มนะครับผม คือจริงๆอ่ะถ้าผมแนะนำส่วนตัวผมนะ ข้างหลังเนี่ยเขาบอกให้แช่สามสิบนาทีใช่ไหม อย่างต่ำนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมแนะนำเลยหนึ่งชั่วโมงนะครับข้าวคุณจะฟูฟ่องมันแบบ ทะลุหม้อมาเลย <laughs> เวอร์ประมาณชั่วโมงหนึ่งดีกว่านะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่าครึ่งชั่วโมงแล้วจะเป็นไงอ่ะคุณดูตอนนี้ไว้นะ เดี๋ยวมันจะฟูขึ้นเยอะเลยแหละครับโอเคไปมาครับทีนี้ก็กลับมาสู่ของเรื่องของอะไรหน้าด้นหน้าด้งเขาเรียกหน้าด้งนะวันนี้ก็ทำเมนูนะครับสามชั้นย่างซอสยากินิคุนะฮะ บางคนเริ่มแบบเอ้ยโอ้ซอสยากินิคุทำยากแล้วจริงๆทำง่ายมากแต่ว่ามันต้องมีสองอย่างที่ในบ้านคุณอาจจะไม่มีนะครับก็คือโชยุกับมิรินไปซื้อเลยฟู้ดแลนด์มี นะครับแม็กไวลูมีนะครับผมเนี่ยง่ายๆแมคโครก็มีนะครับซื้อหาซื้อง่ายๆนะสูตรเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกให้เลยนะโชยุนะครับสี่ช้อนโต๊ะมิริน สองช้อนโต๊ะง่ายๆสูตรนี้น้ำเปล่าน้ำสะอาดสองช้อนโต๊ะ นะครับแล้วก็น้ำมันงานิดนึงนะครับเอาคือจริงๆเขาไม่ใส่กันนะแต่ผมมาชอบกินมันมากผมก็เลยขอนิดนึงขอติดให้มันเตะเข้ามาจีนนิดนึงไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็แน่นอนครับสาหร่ายแซ่บหลายห้ากรัมพอนะครับแล้วน้ำตาลสิบกรัมนะขิงนิดนึงนะครับอาหารญี่ปุ่นนี่ขาดไม่ได้นะครับขิงเนี่ยคือจริงๆถ้าเกิดคุณคนคุณคนให้น้ำตาลละลายก็ได้แต่ว่าผมขี้เกียจคนนะครับผมก็จะขึ้นไฟให้น้ำให้น้ำตาลละลายเลยง่ายๆถ้าขึ้นไฟสำหรับผมนะ มันเพิ่มความหอมให้ขิงนะครับผมถ้าไปโดนฟงโดนไฟให้มันตีกลิ่นขึ้นมามันหอมกว่านะผมก็เลยขออนุญาต ขึ้นไฟดีกว่านะครับ นะผมก็ตีขิงให้หอมก่อนนิดนึง พอขิงเริ่มหอมนะครับใส่ไปเลยครับโชยุ สี่ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็มิรินนะครับมิริน สองช้อนโต๊ะใส่ไปเลยครับ นะมิรินนี่คืออะไรเดี๋ยวอธิบายก่อนมันคือเหล้าญี่ปุ่นนะครับเหล้าหมักของญี่ปุ่นหอมมากเหมือนกัน นะครับน้ำเปล่าใส่ไปเลยครับ น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะเหมือนกันนะ แล้วน้ำตาลนะครับใส่ไปเลยครับน้ำตาลสิบกรัม ชูรสชูรสอันนี้
สุดท้าย
ใส่หลายแทบหลายนี่ขนาดอาหารญี่ปุ่นนะ ก็ <laughs> ยังไม่รอดครับไปเฮ้ยเฮ้ยแน่นอนจริงเว้ยโอเคครับ ขึ้นไปง่ายครับ แค่ให้น้ำตาลละลายเฉยเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องซีเรียสกับมันมากนะครับ ดูดิ แค่ตอนนี้คือได้กลิ่นแล้วอะเหมือนอยู่ร้านปิ้งย่างเลย นะใครบอกทำยากง่ายมาก แค่คุณเดินไปซื้อสิ่งที่คุณไม่มีนิดนึงก็คือโชยุกับมิรินแค่นั้นเอง ใครชอบใครชอบกินสาเกก็ใส่สาเกเพิ่มได้แล้วแต่คุณไม่ว่ากัน นะครับเนี่ยแค่นี้เลยเสร็จเลย แค่นี้ปุ๊บ แต่เมื่อกี้ลืมมั้ยใช่ไหม ผมไม่ลืมนะแต่อย่างที่บอกน้ำมันงาไม่ควรใส่ตอนไฟแรงๆนะครับน้ำมันงาเราเติมนิดนึงพอ เนี่ยแค่นี้ อันนี้ความชอบส่วนบุคคลนะบอกก่อน จริงๆเขาไม่ใส่กัน <laughs> ผมอยากใส่นะครับมันจะตีเวลาเวลาไปย่างเนี่ยมันจะหอมหอมเลยนะครับ โอเค แล้วเราพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ โอเค มาครับ ระหว่างรอข้าวสุกจังหวะนี้ไม่ต้องไม่ต้องหมักนะครับผมบอกแล้วยากินิคุเนี่ยซอสค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเขาราดไปเลยครับหมูสามชั้นนี่จริงๆอ่ะคุณสไลด์บางหนา เอาให้ไม่หนาขนาดทำหมูทอดน้ำปลาก็พอนะครับ <laughs> มีมีความหนานิดนึงสองมิลสามมิลแล้วแต่คุณชอบแต่ส่วนตัวผมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยเส้นประมาณนี้กำลังดีคือแบบ อ่าถ้าเกิดให้ให้เดาก็คือเหมือนว่าคุณคุณไปกินร้านอาหารเกาหลีอะใช่ไหม มันจะประมาณเนี้ยท่อนประมาณเนี้ยนะ กำลังดีเพราะว่าย่างออกมาก็หดไปนิดนึงนะครับเนี่ย เราก็หมักมันนิดนึงนะครับหมายถึงว่าให้ให้โดนหน้าโดนหลังหน่อยแค่นั้นเองง่ายๆเห็นปะ ใครบอกทำยากนะอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยโอเคมา เรานี่เลยวันนี้เราใช้อังโลนะครับอ่าไม่มีอังโลอ้าวเป็นอีโต้แทนเฮ้ยหรือจะเป็น mango เฮ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาดินี่เขา
Yellow ดิ
เขาตอบนู้น yellow ไม่เอาไม่เอา
ไม่มีก็ซื้อ
อ่าอันนี้ก็ซื้อจำเป็นไหมต้องมาย่างนี่อบลมร้อนก็ได้หรือว่าจะเป็นย่างเตาแก๊สก็ได้แต่ว่าถามว่าเสน่ห์ของเมนูนี้คืออะไรสำหรับผมในยากินิคุนี่มันต้องโดนมันต้องโดนไฟของถ่านไม่งั้นน่ะ มันจะมาไม่ครบเขาเรียกว่าอรรถรสมาไม่ครบนะครับมา ไปเลยปั๊บ ค่อยๆย่างไปนะ ค่อยๆให้มันกริลไปกลิ่นกริลขึ้นไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่มันแบบเริ่มปุปะปุปะเขาเรียกว่าเริ่มปุปะปุปะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับมามาครับมาดูครับมาละมาละเริ่มเริ่มเลียไฟละโอ้โหดูดิ เฮ้ยที่เห็นดำๆนี่ไหม้หรือเปล่าไม่นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรเราค่อยเขี่ยออกได้ดูดิ เป็นไง โอ้โหความฉ่ำคือคุณสังเกตนะผมมาใช้ถ่านน้อยไฟน้อยมากเมื่อกี้แต่ว่าเวลาเวลาน้ำมันของสามชั้นมันลงไปเลียเนี่ยมันจะ เลียไฟขึ้นมาอะไรเงี้ยเลียก็ขึ้น
เลียให้ดูหน่อย
เรื่อยๆมาหรือเปล่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะ มันต้องบลัดเยอะๆนะหมายถึงว่าทาซอสซ้ำเรื่อยๆนะครับ ความเข้มข้นอยู่ตรงนี้นะครับคุณ ถามว่าเอ้ยกุ๊กทำไมถึงใช้ต้นหอมเป็นเทคนิคอะไรหรือเปล่าไม่มีเลยไม่มีแปรง <laughs> แต่ว่าใช้ต้นหอมก็ได้เพราะอะไรทำอาหารไม่ผิดถูกครับไม่เป็นไรหรอกดูครับดูครับเป็นไง น่ากินวะ เรียกได้ว่าชุ่มฉ่ำหัวใจผมบอกเลยอ่าอีกด้านหนึ่ง อ่าดำดีสีไม่ตกนะครับผมขาวสกปรกคบไม่ได้ <laughs> เฮ้ยกูว่าขาวอยู่ในเฮียความเป็นเตาถ่านของมันนะผมบอกเลยว่าที่สุดแห่งที่สุดนะครับ ซอสทากี่ครั้งดีสำหรับผมนะ สองครั้งกำลังดีแล้วครับเดี๋ยวมันจะเค็มไปเนาะแต่คนชอบรสจัดก็ทาไปเลยบัดเรื่อยๆนะครับไม่ว่ากัน นี่ใกล้สุกแล้วอีกนิดเดียว นี่อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งครับเป็นไงดูดีไหม โอ้โหมาดูพริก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  อื้อหือกูจะให้ดูหมูแท้ๆ <laughs> ดูดิดูดิ โอ้โหดูดูดู สุดยอด ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่วะเนี่ยกู <laughs> ไม่ทันแล้วนะครับไป ไปดีกว่าไปกินดีกว่าครับถึงเวลาแล้วลุย มาครับ หมูย่างก็เสร็จเรียบร้อยอ่าฮะเป็นไงทุกอย่างนี่นี่จัดจานนี่อันนี้กินกับอันนี้กินกับอะไร เครื่องเคียงนิดหน่อยสาลงสาลายนะมาดูกันว่าข้าวเป็นยังไงนะครับ หุงกันบ้านๆนะ โอ้โหเป็นไง เมล็ดสวยงาม
ก็บอกว่ามีพักไว้สิบห้านาทีแล้ว
อันนี้พักแล้วประมาณนะครับประมาณสิบห้านาทีนะพักเรียบร้อยแล้วนะ เป็นไงเมื่อกี้ผมคดข้าวไปทีนึงนะอยากให้มันละอุนะ ดูดิ ข้าวญี่ปุ่นต้องงี้นะ เหนียวนุ่มเม็ดอ้วนนะ งี้เลย คนบอกเฮ้ยพี่ดูจากภาพมันแฉะจังเลยคุณไปกินข้าวญี่ปุ่นที่ไหนมันร่วนไหมล่ะ <laughs> ก็ไม่เคยกินนะข้าวญี่ปุ่นคนจังหวัด อะไรอ่ะ <laughs> ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยคุณสมบัติเหมือนมันจะถ้าคุณเคยกินนะตะเกียบจับจิ้มนี่คือยกขึ้นมากินได้เลยใช่ไหม คือมันยางเยอะนะครับ ดูดิ โอ้โห หอมๆอย่างนี้เลยนะแล้วดูดิก็ยังเป็นเม็ดสวยงามอบๆอ้วนๆนะดูดิหอมเมล็ดสวยนะครับผมหอม เหนียวนุ่มเดี๋ยวมาดูว่าเหนียวนุ่มหรือเปล่ามามาครับ วิธีการโปะต้องมีวิธีด้วยนี้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ก็ง่ายๆครับโปะไปครับมาดูหั่นหมูดูหมูดิ ดูความจุยซี่ของมันดิ น่ากินไหม หั่นขนาดเท่าไหนแล้วแต่คุณเลยนะผมหั่นใหญ่หน่อยแล้วกันนี่ดูดิ เป็นไงสุกสมบูรณ์นะเขาเรียกครับเออผมลืมบอกไปนะว่าคุณสังเกตนะสามชั้นผมหั่นหนังทิ้งนะ เห็นไหมผมหั่นหนังทิ้งเลยนะ เพราะอะไรผมอยากให้มาอะไรมากวนใจนะครับหนังหนึ่งอะไรเว้ยเหนียว เรากินอย่างนี้เลย มาครับคนชอบกินรสจัดมากๆก็จะอาจจะโรยเขาเรียกว่าไงนะ โรยซอสในข้าวนิดนึงก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่กินรสจัดขนาดนั้นก็ค่อยโรยทีหลังก็ได้อ่าวิธีสุดท้ายก็คือ เดี๋ยวเราโปะไข่ออนเซ็นไปตรงกลางปุ๊บแล้วก็โรยงาโรยต้นหอมหน่อยจบเลยแต่งหน้านิดนึงนะครับนะเดี๋ยวไปเติมแป้งใส่ลิปก่อนเฮ้ยแต่งหน้านี้นะไปครับ มาครับ ดูดิน่ากินไหมโอ้โหเป็นไง มา มาช็อตใกล้ๆไหมเดี๋ยวเจาะไข่แดงจ่อยไข่แดงไหม นี่มาดูดูเจาะไข่แดงมา ชุ่มความชุ่มฉ่ำนะดูนะ โอ้โหดูนะ เราราดลงไปในนี้เลย โอ้โห ดูดิ ตายแล้วคุณเอ้ยคำนี้ ข้าวนุ่มๆนะ ไข่เลื่อเลื่อนะ
อ่ะดู texture ข้าวหน่อย
อืมดูดิโอ้โหดูข้าวดิ เป็นไง มาลองชิมดูดีกว่าครับมา นี่แบบว่าข้าวไข่แล้วก็หมูนะ ดูครับ อืมเครื่องสวรรค์ไปเลย <laughs> ตัวข้าวนี่นะเหนียวนุ่มหอมเป็นเม็ดอยู่ตัดกับตัวหมูก็ออกเค็มๆหวานๆนะครับรสไม่จัดมากอยากรสจัดคุณทาเยอะๆตัดกับไข่เลื่อมๆนะเลื่อนละเลื่อแดงๆมันๆโอ้โห สุดยอด แต่ว่าผมจะไปดูอีกอันหนึ่งว่า ทำไงสไตล์เราต้องมีพริกนะครับนี่เลยนี่นี่ไข่กำลังเยิ้มๆนะ เติมพริกไปนิดนึงอ่า ตัดความมันนะครับ ด้วยมะนาวนิดนึง กูแต่อาหารญี่ปุ่นเป็นยำเลย <laughs> ไปครับสุดยอดผมบอกเลยเมนูนี้ ไปเลย สุดจัดแต่ความอร่อยไม่จุดแค่นี้ครับนี่สาหร่ายสาหร่ายสาหร่ายตาไก่แจ้ ดูนะความกรุบกรอบนะ ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่เลยเรากินแบบว่าสไตล์ Korea Korea ซะหน่อยนะครับผม โคไม่เลียแล้วกูจะเลียแล้วกันเนี่ย <laughs> มาเริ่มต้นผมว่าใส่ผักนิดนึงนะครับเพื่อสุขภาพเออกลัวอ้วนนิดเดียวพอ <laughs> แล้วก็จบด้วยข้าวครับดูข้าวดูความเหนียว
ข้าวที่ดีต้องคีบขึ้นนะ
นะเป็นไงข้าวญี่ปุ่นนะไม่ใช่ว่าข้าวแบบไทยๆไม่ได้นะนี่ดูดิ หอมมากเลยตอนนี้เสร็จแล้วทำไงครับหมูย่างหมูย่าง ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่เลยติดมันเยอะๆอย่างเงี้ย โปะเข้าไปตรงนี้ ดูดิ ทำไงต่อครับ กิมจิต้องมาว่ะจังหวะนี้พริกต้องมาอีก ใส่ไปนิดหน่อยนะครับเป็นไง สุดท้ายไหมบีบมะนาวนิดนึงสไตล์เรานะครับผม กินอะไรก็เป็นกับแกล้มได้นะครับ คำเดียวเลยนะ ดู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 ไปครับ ไม่มีคำจะพูดขออนุญาตให้หน้าตาเนี่ยเป็นตัวบอกนะครับว่า ข้าวยี่ห้อนี้อร่อยแค่ไหนโอ้โหไง ขายเก่งจริงๆส่วนตัวสาหร่ายนะมันกรุบเมื่อกี้ได้ยินเสียงกรุบกรอบไหมกรุบกรับกรุบกรับหอมมากสาหร่ายนะจริงๆนะคุณเอาไปปิ้งไฟเบาๆโรยเกลือกินนะ อร่อยเลยอ่ะหรือกินเปล่าๆออกมาเลยก็อร่อยเหมือนกันนะครับสาหร่ายต้องบอกก่อนว่าเวลาผึ่งลมมันจะอ่อนลงใช่ไหมวิธีแก้ง่ายมากเนี่ยสาหร่ายเงี้ยสมมติมันมันมันเริ่มมันเริ่ม มันเริ่มมาอีกแล้ว <laughs> ถ้ามันเริ่มอ่อนตัวหมายถึงว่ามันเริ่มไม่กรอบคุณต้องไปย่างไฟเบาๆนิดนิดนิดแล้วกินกรอบมากโรยเกลือนิดนึง พรีเมียมเขาเรียกพรีเมียมพี่หนูเริ่มทำงานพี่หนูเริ่มทำงานแล้ว วันนี้มันอะไรกันเนี่ย <laughs> ไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆโอเคครับผมยังไงก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับข้าวญี่ปุ่นตาไก่แจ้นะครับแล้วก็สาหร่ายย่างนะครับผมพรีเมียมเลยนะครับตาไก่แจ้มันนะครับผมก็อยู่กับเรามาสองคลิปนะครับผมก็เขาสนับสนุนผมเขาต้องขอบคุณมากจริงๆเพื่อนๆเขาอุดหนุนเขาด้วยนะถามว่าข้าวญี่ปุ่นเนี่ยอย่าไปกลัวมันนะครับเหมือนจะยากนะแต่มันก็ง่ายนะคุณคุณเห็นผมทำมาละแล้วบางทีไม่ดูคลิปผมนะไปดูพลิกข้างหลังดูวิธีการก็ครบไปหมดนะครับ มันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับบอกเลยแล้วถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนใช่ไหมครับผมก็ออนไลน์ทั่วไป Shopee Lazada มีนะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป นะครับผมสุดพิเศษเลยนะครับผมถ้าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คุณดูคลิปผมเนี่ยสิบสอง สิบสองใช่ไหม Lazada มีโปรโมชั่นครับลดส่งท้ายปีบอกเลยว่าลดหนักมากยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยไปกดสั่งได้เลยสั่งวันนี้คุ้มที่สุดนะครับดูเสร็จกดสั่งไปเลยโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอคลิปหน้าครับ แก้ว